เอ้า <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับธีระพงษ์ Channel ครับมานี่
วันนี้ไม่ให้ยังครับ
สิพามาหากินข้าวแรงครับมานี่
หาสักที
เบิ่งซะก่อนเออหนึ่งเขา
เฮ็ดยังกินครับเฮ็ดจังไดกินครับ
ฮะ
เฮ็ดยังกินมื้อนี้ข้าวแลง
โอ้หนึ่งเขาอะครับหนึ่งเขาแล้วก็สิไปหาปลามากินในบ้าน
อ่าหนึ่งข้าวสุกก่อนนะครับ
เออสูตรโบราณครับมานี่
อ่า อืม
ของแท้
เดี๋ยวนึ่งข้าวสุกเลยยังไปเบิ่งเดี๋ยวยังไปหากินเนาะครับมื้อนี้
แม่นแม่นครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่ข้าวกันกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับไอ้สมบังเมตติงครับต่อไปก็สิ
มีเต็ง
ไอ้ใส่ไข่แล้วก็สิเอานี่ละเปลี่ยนชุดเปลี่ยนว้าย
ใส่ใส่เขาอะไรก็ที่ทำการเปลี่ยนชุดนะครับ
หาเว้ย เปลี่ยนชุดไปนั่นแล้วก็หาปลาหากินข้าวแรงครับมาหาข้าวแรงครับผมนี่ครับ
ในอยู่ในกินเกี่ยวแรงนะครับนี่ครับเจ้าของ
ว่า
เอ้ย
เจ้าของนาเจ้าของฮะไร
นี่ครับ
เจ้าของนานี่ครับสมหวัง
เจ้าของสวนครับ
ปลาต่อย
แบบเต็งใช่ไหมไอ้นั่น
ปลาต่อย
ใช่ครับ
เออปลาต่อยเบตายแม่
ไปแล้ว โบต้องลงอันนี้แหละดึงเลย เดี๋ยวมันติดเองเออ
เบิ่งดอกแรกครับ ดอกแรก คือบ่เปลี่ยนชุดครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้คอมไอ้ดึงไอ้ปลายไม้นี่ออกนี่ เออ นี่เลย เออ
เอาพี่น้องหนึ่งสองสามปุ้มโอ้โห
มันจะติดไหมกี่ตัวไหมเนี่ย
ไป อ่ะบอกมาเลยครับบอกบอกก่อน
อันไฟไหม้ไม่ได้กินผมดอกครับ
เออ เดี๋ยวไอ้
แต่ว่า โอ้เอาไหมเอาไหม
เอาลากขึ้นมา
ทำไงมาจากไอ้ไฟนี่
อันนี้ทำอะไรครับทำอะไรครับพี่
โอ้ยลงน้ำครับลงน้ำ
มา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 
วันที่ตกน้ำนะครับแว่นตานะเอาไว้ดีๆเด้อ
เอาไปยังครับเอาไปยังครับ
วันที่ที่ตกน้ำ
นั่นนั่น
อ๋อ
เป็นได้ไ
เอาอยู่ว่าตัวนี้เอาอยู่ว่ะ
ว้ายเอาเลยเนาะ
ถือแล้ว
ไอตัวทำขานะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วบาดนี้มุดน้ำแล้วครับมุดมุดน้ำแล้วครับบาดนี้มาถือมาแม่น
ผากนะครับผากนะ
ครับเอาแล้วเอาแล้วพูดทั้งพูดเราเห็นแล้วตายคนตายคือปลาตายหน่อยบ่เห็นอ้าวมาแล้วบ่ตายคนนี้คน
โอ้
เจออะไรบ้างไหม
บ่ได้ โอ้
เจออะไร
ย
ปลาอะไรบ้างล่ะ
กรมปศุสัตว์ตัวนี้นะ
ปลานี้เหรอ
กรม
จับขึ้นมาเลยจับขึ้นมาเลย
พูดแล้วมันไปโอ้
โอ้ย
หลุดมือ
เออ
ตายแล้ว
กรมปศุสัตว์ตัวนี้
ไปเที่ยวว่าไง
อ่านอ่าน
เองว่าไง
เฮ้ยโอ้
ถูกปลานินไหม
เฮ้ย
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ปล่อยไปเลย
เอาแนวมาใส่ครับแนวมาใส่
เออเดี๋ยวหา
กระทั่งมาใส่กระทั่งมาใส่
เล่นมาสองขา
โอ้ โอ้ยอย่างมาเลยพี่น้องโอ้ย
โอ้ยสิกระเบ้านี่เลยดิ มืดเลย ตายสิกระเบ้าให้ดิ
โอ้ยคุ้มเรื่องรถเดี๋ยวสิได้โอ้
ตายแล้ว
ย เจ้าก็ได้นั่นโอ้
แม่บาด คนหมันเนาะ
ยหมันแต่ปลาหน่อยเนาะ
ตัวมันไงไปปล่อยไปสิเอาตัวน้อยนี่ละ
โอ้คือตัวบางไงลุงเดือน
โอ้จะแค่ไม่กินก็เสียเลย
กินได้ทั้งตัว
เอาแก้ตัวไหมครับพี่น้องดอกสองดอกสอง
ดอกแรกได้ยังครับ
ได้ปลากระเดือด
มันเลิก
เอาละครับบัดนี้มือวางครับทุกวางเมียติงครับ
ครับ
มาสลาวันสลามบอกมันนี่มันก็ยาวขยาวแม่นแม่นเดี๋ยวเอาไปนะ
ครับพี่สมังเมตติงนะครับ
มือแห่ครับมือแห่ครับบ่แตกบ่เงิน
แต่ที่ไหนไปอีกเรื่องนึง
บ่แม่นได้บ่แตกบ่แม่นน้ำได้แตกบ่เงินวันแห่วันแห่ครับ
มืองุ้มนี่
อันนี้ไอ้มือมือครับ
มืองุ่มกับมืองุ่ม
โอ้ย มาก็ได้
โอ้ยมาละ
ครับครับเห็นไหมครับเงียบไปเลยครับ
แตกครับบ่แตกบ่เงิน
ครับไปเลยนะครับได้หรือไม่ได้ครับตอนนี้ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ เตะเป็นตัวที่สามนะครับ
เจ้าเจ้าเจ้าจะอายเขา
เอาไปใส่ถังไว้เฮ้ยใครคนมาได้เอาอยู่บ่ครับ
หำด่างครับหำด่างนะครับหำด่าง
อ่า
ครับ ตอนนี้ก็
หมานไม่หมานครับหมานแน่นอนครับเพราะว่าตัวที่ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สี่หรือตัวที่สาม
อ่า
สามหรือสี่
ตัวประมาณตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับ
พี่น้องก็อยู่นั่นแหละ
เอาหันหันดูไหมครับดูไหมอ่าตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับสงสัยตัวที่ตัวที่สี่บ่ก็ว่าป้าน
แต่ตัวที่ห้าแล้วครับ แต่ปล่อยปล่อยไปแล้วเอาแค่สองตัวนะครับ
อยากดีมึงเอาลงแล้วไอ้คอมโอ้
ของแท้เนาะ
กูไม่อยากจะ
อ่าอาสัมภาษณ์นะครับเป็นไงครับ
นี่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 เอาดิ
สัมภาษณ์กับเซียน
ปลาปลาเยอะแยะ แต่เขาเขาจับปลาไม่เป็น จะทำยังไงได้ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปสะสะสะข้างบนนู่น
ใช่ครับ
เออ มีปลาจระเม็ดมีปลากระบายมีปลาไอ้กระฮูกระฮือนะ
สาข้างบนนะครับ
ถ้าไปตรงโน้นตรงได้กินเนี่ยเนาะแน่นอน
โอเคครับ จัดไปครับ
อยู่นี่ถ้า
โอเคครับ
ไม่เก่งไม่ได้นะจะบอกให้
หำด่างนะครับ
ทำด่าง
อ่าครับ ดูครับ
เฮ้ยเชลจับไม่ได้กูส่งไอ้
มาถึงเฮือน
นั่นนะ
ดูนะครับว่าจะด่าง
น่าเจริญเลยนะ
จะด่างหรือไม่ด่างครับดูครับ
เย็นจะไปทำอะไรกิน อายุห้าสิบกลับ
เบิ่งครับเบิ่งบาทนี้บาทหมานบ่หมานครับบาทสุดท้ายแล้วบาทนี้สงสัยสิได้หลายอยู่
ตั้มโอ้โห <laughs> สวยงามมาก
บ่แตกบ่เงินครับเบิ่งเด้อเขาเบิ่งเด้อเขาหัวควรเด้อ
ไปไหนครับ
ไอ้ตาไอ้นี่นะพูดเบิ่งทั้งคุณครับเบิ่งทั้งหน้าไอ้อยู่น้ำบ่ได้ว่านให้นะ
โอ้น้ำก็เป็นตะเลิกแท้ผมจะผมอยากลงไปสู้สตรีมจักบาทดิ มาอ้อต้องกินน้ำสักวันครับ อ่าเอาไปนึงนะครับ ผมมันทำการเติมน้ำให้ เติมน้ำให้ก่อนนะครับ
ของข้าวไม่มีในอีกคอม
ครับ
มีแต่ของนัว
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลยนี่
เหนียวเหนียวมาจากคนยังกินได้ไหมครับ บอกเลยชิมคำใหญ่ครับ
โอ้ยนายบักใบบักขามติดปากพี่น้องโอ้ยล้างคอดึกเลย
หลังคอนะครับ โอเค
โอ้ยกูย่านเมียกูฟาดเลย
อ่าขั้นตอนต่อไปก็ทำการตักใส่หม้อกินนะครับอ้าวเราแถมอีกสักส่วนหนึ่งครับ
มา
ติดใจเห็นบ่ว่าง
เบาเบาเบาก่อนเนี่ยพ่อ
บอกแล้วไอ้
เยอะ
แล้วบอกแล้วไอ้ปลาสวาย
เอา เอาไว้ไกลหมอนะครับ เอาไว้ไกลหมอมันนี่มันที่มันที่เฮียตรงนี้ครับ
ปลาสวายนี่อร่อยดีนะ
โอ้แซ่บครับแซ่บแซ่บสุดยอดครับ
ช้อนเนี่ยมา
สุดยอดดี
โอเคได้พูดอย่างแต่ว่าใส่เสือได้
เออเอาสด
โอ้ครับครับครับ
แต่บ่เห็นอะไรนี่เลย
ที่มีส่วนโอ้พ่อเลยพ่อ